สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ฮะ คลิปนี้อยู่กับรถขุด Komatsu PC 200 รุ่น 8 นะฮะ อันนี้จะเป็นตัว M1 นะ ไม่ใช่ M0 ฮะ กำลังแยกแท่งคอนกรีตฮะ วันนี้มา งานผิดประเภทนิดนึงฮะ แกมาทุบ คอนกรีตนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้แกอุ้มหินโยนให้ดูอยู่ฮะ แต่ว่ามาไม่ทัน โอ้ นี่ใกล้เลิกงานแล้ว สไตล์เหมือนเดิมนะ Komatsu เขาฮะ เสียงกระหึ่มของเครื่องยนต์นี่นำมาเลยฮะ ถ้าคันอื่นอยู่ใกล้ๆเสียงเขาจะกลบหมดเลยเนี่ย เพราะว่าเป็น รถขุดที่เสียง เอกลักษณ์เครื่องยนต์ของเขาก็คือกระหึ่มฮะ กระหึ่มทรงพลังสุดๆฮะอ้าวอุ้มหินให้โยนเอ้ยโยนให้ดูอีกหน่อยลูกพี่ ดูนะเดี๋ยวแกจะอุ้มหินแล้วก็โยนให้ดูนะฮะ นี่เราส่องไกลนิดนึงเราอย่าเข้าไปใกล้นะฮะโอ้เนี่ย แกพับเหล็กนะเนี่ยเพโด
อืม
นะแกใช้แมคโครดัดเหล็กฮะ
ทำไมไม่โยนหินน่ะ
วันนี้โชว์ฝีมือกันหน่อยวันนี้
ทำไมไม่โยนหินน่ะ
ฮะ
ทำไมไม่โยนหินน่ะ
โอ้ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะโยนให้ดู
ทำไมไม่โยนหินละ ขี้เกียจ้
โอ ยฝุ่นมาแล้ว
ขี้เกียจโยนเหรอเนี่ย
อืม เอา
ฝุ่นมาแล้วฝุ่น
แยกเหล็กก่อนแยกเหล็ก
วัน แห่งชาติ
อืม ครับ
พลอ
อันนี้นี่ต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะฮะ มือต้องนิ่งๆครับ
วันเด็กแห่งชาติครับ
แกน่าจะ เอาไป รีไซเคิลต่อนะฮะไป reuse ต่อเนี่ย เพราะว่าเป็น เหล็กที่ออกมาจากเศษวัสดุจากสถานที่ก่อสร้างฮะ เหล็กปล้องอ้อย
อ๋อ
แต่ว่าผ่านการใช้งานมาแล้วฮะ
นี่แล้วก็ตักนี่นะโอ้
โอ อันนี้พับเหล็กครับวันนี้ <laughs> โอ้โห
บอกไม่ใช่โอ้ เรา
เอ๊ะ แกจะโยนหินให้ดูอีกไหมเนี่ย
แกไม่โยนแล้ว
แกพับเหล็กอยู่พับมันเป็นก้อนๆนะ ดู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  แน่นอนจริงๆ เป็นการ ลงทุนที่สูงมากนะฮะเนี่ย ใช้รถขุด มาทุบ เหล็กเอ้ยทุบคอนกรีตออกจากเหล็กครับ เอ๊ะแกโยนเสร็จแล้วมั้งเนี่ย
โยนเสร็จแล้วห่อไป
โอ้นะโอ้นะแกพับเหล็กฮะโอ้ โอ้เดี๋ยวฝุ่นมาหาแล้วละเอ้า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ฮะ จบที่รถขุด Komatsu PC200 รุ่น 8 ฮะ กับงานที่ แปลกหูแปลกตาหน่อยวันนี้ฮะ เอาฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้